สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้ก็จะมาซ่อมกลางภาคเนาะ หวังว่าคราวนี้ จะไม่ ไม่บัก อัดแล้วไฟล์ไม่เสียเนาะหวังว่าคราวนี้จะไม่เป็นอย่างนั้น นะ วิธีการซ่อมกลางภาคก็ ให้เราเขียนในกระดาษรายงานเนาะ แล้วก็เขียนตอบเขียนแสดงที่ทำจนครบ ยี่สิบข้อ อ่าอย่างข้อแรกตัวนี้ จำนวนเต็มมีกี่ชนิดอะไรบ้างจำนวนเต็มก็มีอยู่สามตัว เต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์ เพราะงั้น ข้อนี้ข้อที่หนึ่ง จึงตอบข้อ ขอควายเนาะ ทีนี้เวลาเราตอบเราก็ จะตอบแบบนี้เลยเนาะ ตอบสามชนิด ได้แก่เต็มบวกเต็มลบศูนย์ นี่เราก็เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ข้อต่อไปข้อสอง ข้อไหนเป็นจำนวนเต็มทุกจำนวน ก็ ข้อกอไก่มันมีเศษส่วนใช่ไหมเศษส่วนก็ไม่ใช่จำนวนเต็ม ยกเว้นว่ามันตัดกันแล้วมันได้ลงตัวนะนี้มันสองส่วนสามไม่ลงตัว สี่ส่วนห้าก็ตัดกันไม่ลงตัว สองจุดห้า ก็ทศนิยม จึงไม่ใช่ข้อกอไก่ไม่ใช่ข้อคอควาย ข้ององู หกจุดหนึ่ง เป็นทศนิยมไม่ใช่จำนวนเต็มเพราะงั้นก็จึงตอบข้อขอไข่ เขียนตอบ ลอกโจทย์เขียนตอบให้ครบ ต่อไปข้อสามข้อใดคือผลลัพธ์ของ สิบห้าบวกด้วยลบสอง ก็ สิบห้าบวกด้วยลบสองเหรอ ตัวนี้ เราก็จะมาทำวิธีทำเนาะ ก็วิธีทำก็นี่เลยนะสิบห้า บวกด้วยลบสอง บวกด้วยตัวติดลบก็คือเอาไปลบ ก็เลยเหลือสิบสามเป็นคำตอบ เสร็จแล้ว ข้อต่อไปข้อสี่ ข้อใดคือผลลัพธ์ของ ลบห้าบวกด้วยลบสิบ ลบห้าบวกด้วยลบสิบ ก็เขียนวิธีทำเหมือนเดิม ลบห้า บวกด้วยลบสิบ ก็จะกลายเป็นเวลาเลขติดลบมันบวกกันก็จะติดลบเหมือนเดิม แล้วก็เอาเลขมาบวก ในวงเล็บ ได้เป็นคำตอบคือลบสิบห้า ต่อไปข้อที่ห้า ลบยี่สิบบวกห้า แล้วก็ลบด้วยสิบสองมีค่าตรงกับข้อใด เราต้องทำเลขในวงเล็บก่อนแล้วค่อย ลบต่อ วิธีทำ เขียนโจทย์ แล้วก็เขียนเท่ากับ ในวงเล็บลบยี่สิบบวกห้าได้เป็นลบสิบห้า ลบอีกสิบสอง เวลาติดลบมันลบไปอีกก็จะยิ่งติดลบเยอะขึ้นไปอีกก็เลยกลายเป็นลบ สิบห้าบวกสิบสองเป็นลบยี่สิบเจ็ด ก็ เรียบร้อย ต่อไปข้อหก จริงๆก็อยากจะ live stream นะแต่ว่า เน็ตไม่แรง เอาต่อไป ลบห้าคูณกับสี่ วงเล็บปิดบวกสองมีค่าตรงกับข้อใดเราก็คูณเลขในวงเล็บก่อน ลบห้าคูณสี่กลายเป็นลบยี่สิบ ลบยี่สิบ บวกกับสองก็เลยกลายเป็นลบสิบแปด ต่อไปข้อที่เจ็ด ลบสิบคูณลบสองคูณลบห้ามีค่าตรงกับข้อใด ก็ เขียนวิธีทำ ลบสิบคูณลบสองแล้วก็คูณลบห้า ก็ เวลาคูณเลขก็ค่อยๆคูณทีละสองตัวลบสิบคูณลบสอง ลบคูณลบเป็นบวกสองคูณสิบเป็นยี่สิบ แล้วก็คูณกับลบห้า ลบคูณบวกเป็นลบยี่สิบคูณห้าเป็นหนึ่งร้อยก็เลยตอบลบหนึ่งร้อย ข้อต่อไปข้อที่แปด ลบสิบสองหารลบสามคูณลบสองมีค่าตรงกับเท่าใด มันมีวงเล็บ ทำในวงเล็บก่อน ลบสิบสอง หารลบสาม วงเล็บปิดคูณลบสอง ก็ในวงเล็บเนาะลบสิบสองหารลบสาม ลบหารลบเป็นบวกสิบสองหารสามเป็นสี่ แล้วก็คูณกับลบสอง บวกคูณลบได้ลบสี่คูณสองได้แปดก็เลยตอบลบแปด ข้อต่อไป ข้อที่เก้า ลบสิบสองคูณสิบสอง วงเล็บปิดหารด้วยลบสี่หารสอง อยู่ในวงเล็บเนาะ แล้วเราก็จะกลายเป็นตัวนี้ เขียนโจทย์ ลบสิบสองคูณสิบสอง วงเล็บปิดหารด้วยวงเล็บเปิดลบสี่หารด้วย สองวงเล็บปิด เราทำพร้อมกันไปเลยนะสิบสองคูณลบสิบสอง ลบคูณบวกได้ลบสิบสองคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวนี้ หารกับ ลบสี่หารสองลบหารบวกได้ลบ สี่หารสองได้สองก็เป็นลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หารด้วย ลบสอง แล้วก็หารกันต่อลบหารลบเป็นบวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หารสอง ก็เลยกลายเป็นเจ็ดสิบสอง บวกเจ็ดสิบสองนั่นเอง ข้อต่อไป ลบสาม บวกด้วยลบห้า คูณด้วยลบห้า บวกสาม ก็บวกเลขในวงเล็บ ลบสามบวกลบห้าก็เลยกลายเป็นลบแปด คูณด้วย ลบห้าบวกสามก็เลยกลายเป็นลบสอง ลบคูณลบกลายเป็นบวกแปดคูณสองกลายเป็นสิบหกก็เลยตอบบวกสิบหก ข้อต่อไป ทศนิยม ศูนย์จุดสองห้า บวกกับ สามสิบเจ็ด จุดสอง เวลาบวกทศนิยมต้องทำให้จุดตรงกัน ก็ นี่แหละ ศูนย์จุดสองห้า บวก สามสิบเจ็ดจุดสอง ตัวนี้ เราก็มาทด สามสิบเจ็ดจุดสอง แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ทำจุดให้ตรงกัน แล้วก็เติม ศูนย์ ห้า สี่ ใส่จุด เจ็ด สาม ได้คำตอบคือ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ข้อต่อไปข้อที่แปดไอ้ข้อที่สิบสอง ลบ แปดจุดสอง บวกกับลบ ยี่สิบสองจุดห้า ในที่นี้มันเป็นเลขติดลบ บวกกับเลขติดลบ ก็จะติดลบเหมือนเดิม แต่เลขข้างในเพิ่มขึ้น เราก็จะได้ ลบ แปดจุดสอง บวกลบ ยี่สิบสองจุดห้า มันก็จะกลายเป็น ติดลบเหมือนเดิม แต่เลขเพิ่มขึ้น แปดจุดสอง บวก ยี่สิบสองจุดห้า ทศนิยมทำให้ตรงกัน หนึ่งตำแหน่ง สองกับห้า บวกกันเป็น เจ็ด แปด บวก ยี่สิบสอง กลายเป็น สามสิบ ติดลบหน้าวงเล็บก็เลยตอบลบ สามสิบจุดเจ็ด เป็นคำตอบ ข้อต่อไปข้อสิบสาม ลบ ยี่สิบห้าจุดสี่ บวกด้วย สองจุดสี่ห้า ตัวนี้มันเป็นทศนิยมที่เป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง เวลามันมาบวกกันก็จะใช้ ความรู้เรื่องเดียวกับจำนวนเต็มที่มันเป็นบวกกับเป็นลบบวกกัน ก็คือเขียนโจทย์ก่อน ยี่สิบห้าจุดสี่ บวก สองจุดสี่ห้า ก็คือ เราดูเลขตัวมาก ว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบ ในนี้เรามี สองจุดสี่ห้า กับ ยี่สิบห้าจุดสี่ ยี่สิบห้าจุดสี่ มันเป็นเลขที่มากกว่า สองจุดสี่ห้า เนาะ ยี่สิบห้าจุดสี่ มันติดลบก็เลยติดลบไว้ข้างหน้า แล้วก็ดูผลต่างของเลขสองตัว ยี่สิบห้าจุดสี่ ต่างกับ สองจุดสี่ห้า เท่าไหร่ ลบกันให้มันได้คำตอบ ก็จะกลายเป็น สองจุดสี่ห้า ลบกันไม่ได้ยืมสามสิบ ห้าไม่ได้ยืม สี่สิบสาม เก้า สอง สอง อ่าได้เป็นลบยี่สิบสองจุดเก้าห้า อืมถ้าบวกกลับเข้าไปมันจะกลายเป็นของเดิมแป๊บนึงนะขอเช็คก่อน ลบหนึ่ง สิบสี่ ห้าโอเค ลบถูกแล้ว เมื่อกี้เช็คคำตอบ โอเคได้ลบยี่สิบสองจุดเก้าห้าเป็นคำตอบต่อไปข้อสิบสี่ คูณเลข ทศนิยม เหมือนกับตอนประถมคูณกันเสร็จก็เลื่อนจุด แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็แค่มันเป็นเลขติดลบคูณกันเฉยๆวิธีทำ ก็ ลบ สองจุดห้า คูณกับลบ หนึ่งจุดห้า ลบคูณลบกลายเป็นบวก สองจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เป็นเท่าไหร่ก็ตอบบวกเลขนั้น ก็ห้าทดสอง สอง หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด สาม ทศนิยมสองตำแหน่ง ได้เป็น สามจุดเจ็ดห้า ลายมือมันเละก็เลยลบออก ข้อต่อไป โอเค ข้อต่อไปการหารเลขที่เป็นทศนิยม วิธีการทำก็คือ ให้เราเลื่อนตัวหารเนี่ยเลื่อนจุดให้มันไม่ติดทศนิยมซะ จะได้ไม่งง ตัวอย่าง ของเราตัวนี้ไม่ใช่ลบ แปดจุดห้าห้า หารด้วยลบ ศูนย์จุดห้า เราก็เลื่อนจุดมาจากลบ ศูนย์จุดห้า ต้องเลื่อนหนึ่งตำแหน่ง มันถึงจะกลายเป็นห้า แบบนี้ แต่ว่าเราเลื่อนแค่ตัว ศูนย์จุดห้า ตัวเดียวไม่ได้ เราต้องเลื่อนตัว ศูนย์จุดแปดห้าห้า ขอโทษ แปดจุดห้าห้า เนี่ย ให้มันกลายเป็น แปดสิบห้าจุดห้า ด้วย เพื่อที่ให้ค่าไม่เปลี่ยน เราต้องเลื่อนทั้งสองตัว ตัวตั้งกับตัวหาร หารกันก็จะได้เป็นบวกหารลบได้ลบ ลบเท่าไหร่ก็ดู แปดสิบห้าจุดห้า หารห้า หนึ่งทดสาม เจ็ดจุดหนึ่ง ได้คำตอบคือลบ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ก็ถ้าเราลอง เอา แปดจุดห้าห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า เนี่ย แบบที่เราเห็นเป็นเศษส่วนเนี่ย เราก็ทำแบบเดียวกันแหละนะ ก็เลื่อนจุดมาจาก แปดจุดห้าห้า ให้กลายเป็น แปดสิบห้าจุดห้า จาก ศูนย์จุดห้า ให้กลายเป็น ห้า แล้วมันก็จะหารกันเนี่ย กลายเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เหมือนเดิม แล้วก็ติดลบข้างหน้า เพราะว่าเป็นบวกหารลบได้ลบ ต่อไปข้อ สิบหก เศษส่วนบวกกัน เศษส่วนบวกกัน ถ้าเกิดว่า มันเป็นเศษส่วน ที่มีตัวส่วนเท่ากัน ก็บวกกันได้เลย อย่างข้อนี้ ส่วนของเรามันคือเลขเจ็ด สองส่วน เจ็ด บวกด้วยลบ หนึ่งส่วนเจ็ดแบบนี้ ส่วนเราคือเลขเจ็ดใช่ไหม เอาเลขข้างบนเนี่ย มาคิดได้เลย สองบวกด้วยลบหนึ่งทั้งหมดส่วนเจ็ดเลยแบบนี้ เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากัน สองบวกด้วยลบหนึ่งก็คือสองลบหนึ่ง ได้เท่ากับหนึ่ง ส่วนเจ็ดเป็นคำตอบ ข้อต่อไปข้อที่สิบเจ็ด เหมือนเดิม ข้อนี้ ลบสองส่วนห้าบวกกับลบสามส่วนห้า คำตอบที่ได้ก็คือ ลบสองส่วนห้าก่อน เขียนโจทย์ก่อนเนาะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วย อันนี้มันเป็นวิธีทำ ลบสองส่วนห้าบวกกับลบสามส่วนห้า ก็ ตัวส่วนเท่ากันก็เรียกข้างบนมาบวกกันเลย กลายเป็นลบสองบวกกับลบสาม ทั้งหมดส่วนห้า ได้เป็น ลบห้าส่วนห้า ทีนี้มันตัดทอนกันก็จะเลยเหลือหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วก็ลบข้างหน้าก็เลยกลายเป็นลบหนึ่ง ห้าตัดห้าเหลือหนึ่งเนาะก็เลยตอบลบหนึ่ง ต่อไปข้อสิบแปด แปดส่วนสิบลบด้วยลบสองส่วนยี่สิบ ในข้อนี้ เราต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน ไม่งั้นมันบวกลบกันไม่ได้ แปดส่วนสิบ ลบด้วย ลบสองส่วนยี่สิบ ของเราตัวนี้คอรนอของตัวส่วนก็คือเลขยี่สิบเพราะงั้นเอาแปดคูณสองให้กลายเป็นสิบหก เอาสิบคูณสองให้กลายเป็นยี่สิบซะมันจะได้ส่วนเท่ากันทีนี้ลบด้วยลบสองส่วนยี่สิบเนี่ยลบด้วยเลขติดลบก็เปลี่ยนใหม่เป็นเลขบวก ด้วยจำนวนตรงข้ามของเลขติดลบก็คือสองส่วนยี่สิบ บวกกันได้เป็นสิบแปดส่วนยี่สิบ ตัดทอนเหลือ เก้าส่วนสิบ เก้าส่วนสิบก็คือ ศูนย์จุดเก้า นั่นเอง ก็ เมื่อกี้ลืมดูว่าช้อยมันตอบเป็นทศนิยมหรือว่าเป็นเศษส่วนเนาะ ก็ไม่เป็นไรตอบแบบนี้ไปเก้าส่วนสิบไป ต่อไปการคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วนก็ เอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนถ้าตัดทอนได้ก็ตัดถ้าตัดไม่ได้ก็คูณไป สี่ส่วนสิบห้า คูณกับลบ สามสิบ ส่วนสี่สิบ อ่ะเรียบร้อย ในที่นี้ มันตัดทอนได้นะเพราะงั้นเราก็เลยจะตัดทอน สี่ตัดกับสี่สิบ ก็เหลือสิบ อันนี้ก็เหลือหนึ่ง สิบห้า ตัดกับสามสิบอันนี้เหลือหนึ่ง อันนี้เหลือสอง สามสิบก็เหลือสองเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เลขคูณกันก็คือ หนึ่งส่วนหนึ่ง คูณกับ ลบสองส่วนสิบ หนึ่งส่วนหนึ่งคูณกับ ลบสองส่วนสิบอันนี้เราตัดทอนแล้วเนาะ ก็เลยตัดทอนได้อีกนี่ ตัดทอนตัดทอนเอาสองหารเหลือหนึ่ง สองไปหารเหลือห้า เราก็จะได้เป็นคำตอบคือ ลบ หนึ่งส่วนห้า เพราะว่าไอ้ตัวหนึ่งส่วนหนึ่งข้างหน้าเนี่ย มันก็ตัดกันเหลือหนึ่ง หนึ่งคูณเลขตัวไหนก็ได้เท่าเดิม หนึ่งคูณกับลบหนึ่งส่วนห้าก็ได้ลบหนึ่งส่วนห้าเท่าเดิม ข้อต่อไปข้อสุดท้ายการหารด้วยเศษส่วน เวลาเราหารด้วยเศษส่วนเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วกลับเศษเป็นส่วนซะ ก่อนอื่นก็เขียนโจทย์ก่อนลบแปดส่วนเก้า หารด้วยลบหกสิบสี่ส่วนแปดสิบเอ็ด เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน ก็จะได้เป็นลบ แปดสิบเอ็ดส่วนหกสิบสี่ จากนั้นทำการตัดทอน เก้า หนึ่ง เก้า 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 แปด สิบเอ็ด แปด หนึ่ง แปด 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 หกสิบสี่ เราก็จะเหลือคำตอบคือ ลบหนึ่งส่วนหนึ่งคูณกับลบเก้าส่วนแปด ลบคูณลบ กลายเป็นบวก เก้าส่วนแปดคูณหนึ่งส่วนหนึ่งก็กลายเป็นเก้าส่วนแปดเท่าเดิม ทำเป็นจำนวนค้าได้เป็นหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนแปด ในช้อยมีไหม นี่ไง โอเค ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการซ่อมกลางภาคเนาะ ไปเขียนใส่กระดาษรายงานที่มีบรรทัด เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคโชคดีนักเรียน